สวัสดีครับ Short on Site วันนี้ก็จะพาทุกคนมานั่งรถในบรรยากาศฟ้าหลังฝน ชมภาพล่าสุดของสะพานข้ามแยกแห่งใหม่ในย่านคลองเตย ที่เพิ่งเปิดให้ใช้งานกันไปนะครับ และสะพานที่ว่านี้ก็คือสะพานข้ามแยกณระนอง ซึ่งเป็นโครงการปรับปรุงและก่อสร้างสะพานทางยกระดับในเขตคลองเตย พาดข้ามแยกพระรามที่ 4 ต่อเนื่องแยกณระนองและแยกถนนเชื้อเพลิงครับ ตัวสะพานหลักของโครงการนี้เขาก็ออกแบบเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 4 ช่องจราจร ไปกลับฝั่งละ 2 ช่อง โดยมีความยาวรวมทั้งหมดประมาณ 2.45 กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นสะพานข้ามแยกที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแนวเส้นทางสะพานแห่งนี้ก็มีจุดเริ่มต้นจากบริเวณหน้าโรงเรียนนนทรีวิทยา บนถนนพระรามที่ 3 แล้ววิ่งตามแนวถนนพระรามที่ 3 ข้ามแยกเชื้อเพลิง ข้ามแยกณระนอง และแยกพระรามที่ 4 ไปสิ้นสุดบนถนนรัชดาภิเษกบริเวณหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ หลังจากที่การก่อสร้างล่าช้าจากแผนมานานหลายปี ล่าสุดในวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา สะพานแห่งนี้ก็ได้เปิดให้ใช้งานจนได้ แต่หลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีเสียงร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้งาน ในเรื่องสภาพผิวจราจรที่เป็นคลื่นไม่เรียบเสมอกันนะครับ และจากปัญหาที่ว่ามานั้น สุดท้ายก็เลยต้องมีการปิดปรับปรุงสะพานเป็นการชั่วคราวอีกครั้งในวันที่ 2 มิถุนายน ซึ่งก็แก้ปัญหาไปได้บ้างเป็นบางส่วน แล้วก็กลับมาเปิดให้ใช้งานได้ตามปกติ ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนเป็นต้นมาครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดของสะพานข้ามแยกณระนองแห่งนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะชมรายละเอียดของโครงการสะพานแห่งนี้เพิ่มเติม ก็สามารถกดเข้าไปชมได้ในลิงก์ที่ผมขึ้นอยู่ตอนนี้เลย แล้วก็ช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ช่อง Bangkok on Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ